สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าอยากจะหยิบยกหนึ่งประเด็นที่จ่าอยากจะมาคุยและมาเคลียร์ให้เข้าใจ มันก็ไม่ไกลไปจากการเลือกตั้ง เราก็รู้แล้วล่ะครับว่าประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือ โดนัลด์ Trump แต่คราวนี้เนี่ยมีคำคำหนึ่งที่และมีประโยชน์หนึ่งที่คนวิตกกังวล โดยเฉพาะคนที่มาอยู่คนไทยที่อยู่อเมริกา หรือว่าชุมชนคนไทยในอเมริกา หรือว่าใครที่จะมาอยู่อเมริกา หรือวาดฝันว่าจะมาอยู่อเมริกา กลัวว่ามันจะยุ่งยากขึ้นอยังงู้นอยังงี้ยากขึ้น นะแล้วก็ได้ Trump ได้มากล่าวว่าใครที่มาหนี เข้ามาในอเมริกาผิดกฎหมาย แล้วมีบุตรนะครับ แล้วบุตรก็จะเป็นถ้าคลอดที่นี่ก็จะเป็นคน American citizen แต่ เขากังวลว่า Trump ได้พูดว่าจะส่งกลับหมด หรืออะไรไปทำนองประมาณนั้นนะครับจะอยากจะบอกว่าเขาหมายถึง undocumented คือคนแบบข้ามทางธรรมชาติ undocumented นะครับ คือว่าไม่ได้ทำเอกสารอะไรเลย คนกลุ่มเหล่านั้นคือเดินข้ามเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ส่วนคนไทยเปอร์เซ็นต์ใหญ่ ๆ แล้วอะ ที่มากันก็ โดดวีซ่า มา F1 โดดวีซ่า มา J1 โดดวีซ่า B1 โดดวีซ่า คนกลุ่มนั้นน่ะ อย่าไปพึ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งไปกลัวนะครับ อเมริกาดีอย่างหนึ่งคือไม่เหมือนเกาหลี เกาหลีนี่จะมีคลิปที่ไปไล่จับผีน้อย ผีไปไล่จับผีเยอะแยะไปหมด เจ้าหน้าที่ออกวิ่งไล่จับ อเมริกาไม่มี นอกจากคุณจะไปมีค้าประเวณี human trafficking คดียาเสพติดคดีต่างๆนะคดีกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก ไม่มีใครสนใจหรอกนะครับ นั่นคืออเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปตื่นตระหนกเราไปตื่นตระหนก แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นเครียดแล้วก็มากดดัน ผมบอกเลยว่าสบายชิลๆแล้วถ้าพี่น้องชาวไทยที่อยู่ผิดกฎหมายแล้วมีปัญหานะครับ ไปเจออะไรเจ้าหน้าที่ หรือว่ามีโอกาสโทรติดต่อหาจ่าได้ครับ เดี๋ยวจ่าจะไปเยี่ยมที่ โรงพักไม่รู้ละอยู่ที่ไหนก็จะพยายามไปให้ได้นะครับ แล้วก็เราหาทางออกกันครับนะถ้าไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายร้ายแรง สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ประธานาธิบดีเข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปทั้งหมด ด้วยอเมริกาเนี่ยมีอยู่ 2 ระบบนะครับ คือ federal government กับ state government federal government เนี่ยคือก็เปลี่ยนหัวโขน ส่วนคนล่างเนี่ยมันเป็นระบบที่วิ่งเป็น cruise control เหมือนเราขับรถเรากดปุ่ม cruise control แล้วมันไปของมันเอง อเมริการะบบข้าราชการมันไม่ได้หักเขวไปไหนแล้ว มันอาจจะมีแรงใหม่ๆ อาจจะกระตุ้นมาใหม่ๆนิดหน่อย แต่ขอบอกเลยว่าระบบ immigration ก็เหมือนเดิม อาจจะทำให้เร็วขึ้น เพราะว่าหัวหน้าใหม่เขาก็อาจจะมีvision อุดมการณ์ใหม่ๆ เข้ามา แต่ระบบแล้วมันไม่ได้ broken แต่มันอาจจะเป็นเทปที่เราฟังแล้วมันก็ เวลาเทปนะตลับเทปนะ แล้วฟังแล้วก็เสียงนี่โอ้นะ เอาไปแช่ตู้เย็น โอ้เฮ้ยมันไม่ยานละ โอเค ฟังเสียงได้มันก็ ประมาณนั้นแหละครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไป คิดตระหนกแล้วก็ไปกดดันตัวเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่จ่าบอกระบบ Federal ก็เหมือนเดิม ที่จ่าเชื่อว่าที่จะเปลี่ยนเยอะที่สุด น่าจะเป็น state government เพราะ state government เนี่ยอย่างกับเจ้าหน้าที่นะ พูดถึงตำรวจนะตำรวจนี่ไม่ขึ้นตรงกับ federal เขาขึ้นกับ state แล้วเจ้าเมืองเนี่ยบางคนเนี่ยเขาอ่อนไหว บางคนเจ้าเมืองอาจจะไม่แข็ง อาจจะมีกฎอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเมืองนั้นๆอำนาจตำรวจไม่ยอมให้ตำรวจไม่ให้ตำรวจทำงานตำรวจก็หรือว่าตำรวจน้อยไม่หาตำรวจมาเพิ่ม มันมีหลายร้อยปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะเกิดขึ้นใกล้ตัวที่สุดก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับ state federal ไม่ค่อยมีอะไรมาก ของผมนะ work ให้กับประธานาธิบดีบิลคลินตันประธานาธิบดีบุชจอร์จ W. บุชโอบามา Trump ไบเดนแล้วก็ Trump อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบอกเลยว่าประธานาธิบดีเปลี่ยนจนจ่าชินกับระบบข้าราชการของอเมริกาแล้วเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปตื่นตระหนกนะครับ เราเห็นยูทูบเบอร์คนไทยหลายท่านที่ออกมาบอกว่าเนี่ยจะไม่มีใบ ผิดกฎหมายข้อที่นี่กับไทย โอเคเข้าใจมันถูกต้องเขาไม่ได้กล่าวอะไรผิด แต่จ่าอยากจะให้เข้าใจว่าเขาโฟกัสกับคนที่เดินเข้ามาทางธรรมชาติ undocumented นะครับ คือไม่ได้มีเอกสารอะไรมาเลย คือคุณเดินดุมๆๆเข้ามา คนกลุ่มนั้นแหละ เขากำลังโฟกัสคนกลุ่มนั้น แล้วคนกลุ่มนั้นน่ะจะได้รับผลร้อนแรงมากที่สุด ส่วนใครที่มาโดดวีซ่า คุณแต่งงานอะไรไประบบยังเหมือนเดิมนะครับนะ และถ้าคุณยังไม่มีคู่สมรส คุณโดดวีซ่า คุณก็อย่าไปทำอะไรบ้าๆบอๆใช้ชีวิตตามประจำวัน และอย่างที่จ่าบอกไปแล้ว เกิดเหตุร้ายไปอยู่ไหนมาเลย โทรหาจ่าก่อนเผื่อจ่าช่วยได้ อาจจะไปช่วยไม่มีพละกำลังไม่มีเส้นไม่มีสายหรอก แต่อย่างน้อยเราก็อาจจะใช้พลังปากของเราโดยการคุยเจรจาเผื่ออาจจะหลุดได้ ใครจะไปรู้ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเฮ้ยไม่ลองไม่รู้ อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือกันและกันครับ จ่าขอบอกอีกครั้งครับ อย่าไปตื่นตระหนกนะครับ กับหลายๆ ทั้งข่าวทั้งยูทูบเบอร์มาพูดว่าเนี่ย บุตรมาคลอดแล้วโอ้เขามีนี่แล้ว เขาไปพูดเกี่ยวกับคนที่เข้ามาแบบทางธรรมชาติ คนไทย 90.99.99% ไม่ได้มาทางธรรมชาติหรอกครับ เขามาทาง วีซ่าต่างๆ นานานะ แล้วก็ขาดบ้างนะครับ จ่าบอกเลยว่าพี่น้องใครที่โดดวีซ่าแล้วที่อยู่ในอเมริกามีอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ได้โลกสวยเราก็รู้แหละว่าความจริงมันคือมันมีอยู่ อย่าไปตื่นตระหนก อย่าไปกลัวอะไรมากครับ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมประจำวัน อย่าไประหวาดระแวงเราไม่ได้อยู่เกาหลีนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่มาคอยจับมาคอยเพ่งเล็ง มาคอยไปนี่อเมริกาไม่มีหรอกครับ เราไม่มีเวลาไปไล่จับทุกคนหรอกเอาจริงๆนะ แล้วก็มันเป็น พวกที่จะมาไล่จับเนี่ยนะ ก็จะเป็น federal government แล้ว federal government ที่ทำงานอยู่เนี่ยเขาไม่มีเวลามานั่งไล่จับหรอกครับ จะมีเวลาไปทำ paperwork ใบเขียว citizen นั่นน่ะ นั่นเขาจะมีเวลาทำอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าถ้าเขาเอาเวลามาไล่จับ เขาก็มีเวลาไปทำเอกสาร หรือว่าไอ้ process ใบเขียว process citizenship ที่เขามีงานเป็นกองโตๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะมานั่งไล่จับ นอกจากคุณจะไปค้ายา ค้าประเวณี human trafficking อะไรคดีใหญ่ๆ โตๆแบบนั้นฆ่าคนตายอะไรอย่างงี้นะ อย่างนั้นนะอันนั้นน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตอนนี้ทำงานร้านอาหารก็อย่าไปหวาดระแวงขึ้นรถบัสไปทำงานตามสบายใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ ขอบอกเลย คือทุกครั้งแหละ ประธานาธิบดีมาใหม่ก็จะมีการส่งข่าวส่งสัญญาณโอ้ยมันจะเป็นอย่างนี้ ระบบกฎหมายมันไม่ได้เปลี่ยนข้ามคืนครับ มันใช้เวลาอยู่แล้วแหละ แล้วขอบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนอะไรมากหรอกครับ ไม่เปลี่ยนอะไรมากหรอกนะ แล้วจะว่าคนนั้นจะเป็นทนายจะมาออกอย่างเงี้ย ทนายไม่ใช่เจ้าหน้าที่ นะครับ ทนายก็คือทนาย ทนายไม่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอะไรบ้าง เขาอาจจะมีไอเดีย เขาอาจจะ พอเดาออกได้ แต่จ่าเขาบอกเลยว่าคนที่อยู่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเครื่องแบบแบบจ่า20 กว่าปีเหมือนเดิม งานก็ไปทำงานเหมือนเดิม อาจจะเจอหัวหน้าใหม่ strict นิดหน่อย เดี๋ยวก็ปรับจูนขึ้นมากลับไปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดอะไรมาก เพราะว่าอย่างที่จ่าบอกระบบ เจ้าหน้าที่ของอเมริกามันวิ่งเป็น cruise control หมดแล้ว ทุกอย่างมันลงตัวมันแค่ tweak นะนี่โดยเฉพาะของ Federal นะ แต่ State เนี่ยมันเปลี่ยนเกือบทุกวันนะ State นี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย little bit มากกว่าของ Federal นิดหน่อยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ อย่าไปตื่นตระหนกกับการที่มาป่าวประกาศว่า ส่งกลับประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาโฟกัสและพูดถึงคนที่เข้ามาแบบผิดแบบกฎหมายแบบไม่มีเอกสารอะไรนั้นๆ เราคนไทย ร้อยทั้งร้อยเรามาวีซ่าแล้ววีซ่าขาดก็แค่นั้นผิดกฎหมายตรงนั้นไม่เป็นไรยังมีทางสู้ได้นะ โอเคครับ วันนี้จากไปก่อนครับ สวัสดีครับผม